ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูมาชมนะครับ ไก่หนุ่มคัดผ่านนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเกรดดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เตะไปครั้งหนึ่งนะครับ ผมได้15นาทีนะครับผม ครั้งแรกก็เอาไก่ไทยเตะ ลองดูเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เตะได้15นาที ตีหูตามืดหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไก่เชิงชนเหลี่ยมดีแข้งดีนะครับ เจ้าเยียรถถังนะครับ เป็นไก่ขยายหาช่องตีนะครับ น้ำหนักของเขาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ2กิโล5ครึ่งนะครับ2กิโล5ครึ่ง25 26ได้นะครับ ไก่ก็ เป็นไก่ที่เตะแบบแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ถือว่าเตะแข็งแรง ตัวนี้คัดผ่านนะครับ ถือว่า อนาคตดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม เจ้าเยียรถถังนะครับ ลูกเจ้าเยียเบญจลักษณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ท่านไหนสนใจก็ ตอนนี้ยังเปิดไม่แพงนะครับ เป็นไก่ พม่าที่มีเหลี่ยมมีแข้งนะครับ ตัวนี้นะครับผม สวยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณครับผม